สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า กับบรรยากาศยามเช้ากรีดยางคือเก่า 6 โมงแล้ว บ่ทันแล้วเลยพี่น้อง เหลืออีกตั้งบักหลายเด้ ครึ่งแปลง กรีดยางตี 5 กรีดสามคนคือเก่าพุ้น สองคนอยู่หัวร่องทางพุ้น บ่กล้ากรีดแต่เดิกดอก บ่กล้ากรีดยามคืนพี่น้อง ย้านช้าง กรีดยามเช้า ทันได้ติดไฟฉายอยู่ ไฟหนทางก็ยังบ่ทันปิดเลยพี่น้อง เห็นบ่นั่น 6 โมงแล้ว อันนี้ก็หนทาง ทางลาดยางเด้นี่ ทางลาดยาง นี่ก็ไฟ บ่กล้ากรีดเดิก ช้างมา เมื่อวานก็มาตอนตี 3 ตี 3 แล้วเฮาสิลุกกรีดยางตี 3 ได้ติพี่น้อง เฮาก็ต้องกรีดเลาะสิแจ้งนี่ล่ะเนาะ โทรศัพท์พื้นที่มันเต็ม เฮาถ่ายอยู่บ่ทันได้พอเว้ากัน บ่ทันฮู้เรื่อง มันตัดไปเองแหม ที่เห็นลงคลิป 2 คลิป เอ้ย 2 นาที 3 นาทีจั่งซี้ มันตัดไปเองเด้ มันตัดก็เลยลงแบบนั้นเลย เบิ่งบรรยากาศยามเช้า กรีดยางคือเก่า อยู่นำป่ายาง ก็ต้องกรีดยาง มื้อนี้วันที่ 16